ยูเครนและไครเมียเนี่ยเริ่มย้อนกลับมาและรุนแรงรุนแรงขึ้นตามลำดับนะครับ เห็นว่ามีบางจุดนี่ก็มีการยิงกันแล้วนะฮะระหว่างทหารรัสเซียกับทหารของยูเครนนะครับก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่เป็นการต่อสู้กันของจริงเลยนะฮะไม่ได้สู้กันเล่นๆนะฮะแล้วก็คือ วิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ยประเทศต่างๆในยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะคุณบุรกิจ
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าไม่สงบแล้วก็เกิดปัญหาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการส่งแก๊สนะฮะของรัสเซียเข้าไปยังเยอรมันและยุโรปหรือไม่นะครับถ้ามีปัญหาสะดุดนี่ <coughs> อาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคอุตสาหกรรมของประเทศเยอรมันฝรั่งเศสได้เลยนะฮะซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับอ้าวก็ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะไปคุยกับทาง ประธานกรรมการบริหารนะครับของบริษัท YLG ซึ่งเป็นดีลเลอร์ค้าทองอันดับหนึ่งของไทยในขณะนี้นะครับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
เมื่อคืนนี้ทองคำเนี่ยดีดขึ้นมาเหนือ 1,350 เหรียญได้นี่ ทิศทางต่อไปของทองคำจะเป็นไงครับ
ต้องดูค่ะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์นี้เคยประเมินว่าอยู่ที่ 1,360 น่าจะเป็นต้านสุดท้าย แต่อาจจะมาจากวิกฤตของไครเมียทำให้มายืนอยู่ที่ตรงนี้ได้ ถ้าภายในอาทิตย์นี้สามารถผ่าน 1,360 ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปน่าจะอยู่ที่ระดับ 1,380 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็อยู่ที่วิกฤตการณ์ของไครเมียค่ะว่าจะ จบเมื่อไหร่ ถ้ายังไม่จบก็คงจะส่งผลให้ safe haven อย่างทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นได้อีกค่ะ
แหมตอนนี้ทองคำเริ่มจะเป็นขาขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว คุณพวรรณดูว่าตอนนี้กำลังซื้อเนี่ยของทองคำเนี่ยเริ่มโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ดูแล้วนี่กำลังซื้อจะพอดันให้ทะลุ 1,360 1,380 ขึ้นไปได้อีกหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เพราะวันนี้หลังจากไปทำไฮแล้วการย่อลงของทองคำก็ย่อไม่ลึกทั้งๆที่มี volume ในการขายค่อนข้างเยอะ เมื่อเช้าดีดขึ้นมา 10 เหรียญก็เนื่องจาก volume ของโคเมกมี volume ก้อนโตๆที่เข้ามาจึงทำให้ดีดขึ้นมาถึง 10 เหรียญได้อะค่ะ
นะฮะก็เรียกว่า COMEX นี่ก็เป็นตลาด future ด้วยนะฮะ Gold Future เนี่ยซื้อขายกันเรียกว่า
ค่ะ ยัง
volume เยอะมาก
ค่ะ ที่เข้ามาตอนเช้าโดยปกติถ้าเช้าวันเช้าของเอเชียน่ะจะเป็น volume จากทางด้านจีน แต่เมื่อเช้าเนี่ยเป็น
อ๋อ
volume ทาง โคเม็กซ์ล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าฝรั่งยอมนอนดึกนะฮะ มาเทรดทองเลย
ค่ะและอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองคือเมื่อวานนี้เนี่ย SPDR เข้ามาซื้อถึง7ตันกว่า
อันนี้น่าสนใจนะฮะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โอ้โห SPDR กลับมาซื้อ7ตันกว่านะฮะ
ค่ะ
กองทุนใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะที่ถือทองคำอยู่
ค่ะ ก็นักลงทุนรายย่อยนี่ก็สะท้อนมุมมองว่านักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นว่าทองคำเริ่มจะกลับมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งแต่หลักๆก็ให้จับตามองวิกฤตของยูเครนนะคะถ้าไม่จบตอนนี้ก็ คงจะไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าสามารถ ยุติกันได้ก็คงจะทำให้ทองคำย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่เมืองไทยเนี่ยวันนี้ณบ่าย 2 โมงเนี่ยจะมีการประชุมของ
กนง.
ค่ะกนง.เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือต้องดูค่ะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้ามีการลดขึ้นจริงๆเนี่ยอันนี้จะทำส่งผลให้บาทอ่อนนะคะ
ลดดอกเบี้ย อ๋อครับคือถ้ากนง.ลดดอกเบี้ยลงมาอีก
ค่ะ
0.25% เหลือ 2.0% นะฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนลงนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ให้ผลตอบแทนที่น้อยลงเงินบาทตอนนี้ตัวเลขอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณพวรรณครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 4050นะคะ
อ๋อ 32.40 ถึง
ค่ะ
50 นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าลดดอกเบี้ยลงมาอาจจะตัวเลขเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้อ่อนตัวลงกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ดูการซื้อขายในไทยวอลุ่มในไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะขายกันนะคะเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของ2อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
โอ้ส่วนใหญ่จะมาขายนะฮะวันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อไม่ค่อยมีแรงซื้อเลยเหรอฮะณราคานี้
คือตรงนี้ถ้าจะซื้อเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่ามันเป็นไฮโอกาสที่จะย่อเราไม่รู้ว่าหลังจากยุโรปเปิดจะมีการทุบตลาดลงมาไหมหรือว่าอเมริกาเปิดจะมีการทุบตลาดลงมาไหมเพราะฉะนั้นการเข้าซื้อตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็การดีดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมาจากการที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ short กันตั้งแต่ต้นเดือนกันมาอาจจะเป็น short covering เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ real demand ก็ได้ค่ะ
อ๋อโอ้โหพวกที่ short sell ไว้นี่ขายล่วงหน้าไว้ขาดทุนหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เล่นเก็งลงเนี่ยนะฮะโอ้ทองคำนี่ไว้ใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวจาก
ค่ะ ค่ะ
1,320 เหรียญนี่ขึ้นมา 1,356 เหรียญแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะมัน เคลื่อนไหวง่ายมันรับทุกครั้งที่รับข่าวอะไรแรงๆมันก็จะดีดตัวค่อนข้างปรับตัวไปตามสถานการณ์ค่อนข้างไวอะค่ะ
เอา คุณพวรรณลองฟังข่าวลือหน่อยไหมฮะทางยุโรปนะฮะข่าวลือเขาบอกว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยก่อนวันลงประชามติเขาลือกันว่าอาจจะมีการยิงกันนะฮะระหว่างทหารรัสเซียกับทหารยูเครนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือทหารรัสเซียตอนนี้เข้าไปคุมพื้นที่ไครเมียเกือบหมดนะฮะด้วยจำนวนประมาณ 16,000 คนนะฮะแล้วก็ยูเครนก็ส่งทหารเข้าไปตอนนี้ก็ประมาณสัก 4-5,000 คนแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าอาจจะเกิดการปะทะกันนะฮะทางทหาร ก่อนวันลงประชามติวันอาทิตย์ที่ 16 มีนานี้ครับคุณพวรรณ
ค่ะ
ถ้ามีการยิงกันจริงนี่จะทำให้ทองเป็นไงบ้างครับ
ก็ ข่าว ก็มีโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ข่าวลือก็คือข่าวลือนะคะ
ครับ
<laughs> มันมาอาจจะมาเร็วไปเร็วก็ได้ค่ะ
นะฮะก็อาจจะลือข่าวลือนี่ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนะฮะ แต่ว่าเท่าที่ดูพวกสำนักข่าวใหญ่ๆ CNN อะไรตอนนี้ก็จับตามองเต็มที่เลยนะฮะว่า
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นในยูเครนนะฮะสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณพวรรณดูว่าทางด้านของจีนอินเดียไทยเนี่ยทางเอเชียจะมีแรงซื้อทองเพิ่มเข้ามาอีกบ้างไหมครับ
ไม่ใช่จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะขายกันซะส่วนมากจนกว่าจะมีย่อลงมาอีกสักรอบนึงหรือว่าเบรก 1,400 ขึ้นไปถึงน่าจะเป็นการกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้นะฮะก็ส่วนใหญ่จะขายมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
นะฮะเอาละก็ทองก็มีสองอย่างนะฮะไม่ขึ้นก็ลงนะ <laughs> ก็เรียกว่าแกว่งไกวมากนะฮะช่วงนี้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยคุณพวรรณดูว่าทองจะมีโอกาสยกระดับเนี่ย ขึ้นมาเทรดกัน 1,370 ถึง 1,400 เหรียญได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็อย่างที่เกริ่นในข้างต้นนะคะ
อืม
แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,380 82 ระดับนั้น ถ้าย่อลงมาก็น่าจะอยู่ที่ระดับ
อืม
1,347 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเบรก 47 ก็มีโอกาสที่จะเห็น
อืม
1,330 แถวนั้น คือถ้ามองตามปัจจัยทางในเทคนิค
30
แล้วเทรนด์ในระยะสั้นเป็นเทรนด์ขาขึ้นค่ะ
อืม อ๋อนะฮะเทรนระยะสั้นเปลี่ยนมาเป็นขาขึ้น uptrend นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าแหมทองตอนนี้ก็แกว่งไกวมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็แล้วลูกค้าส่วนใหญ่กำไรหรือขาดทุนครับเทรดกันเนี่ย
หลังๆนักลงทุนที่เหลืออยู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ศึกษา ปัจจัยกันทางเทคนิคศึกษาข่าวตามข่าวเพราะฉะนั้นพวกที่เหลืออยู่คือพวกที่เก่งแล้วอะค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะทำกำไรกันได้อะค่ะ
อืม โอ้เก่งมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณมุรกิจมีอะไรเพิ่มไหมครับ
ครับคุณพวรรณครับรู้สึกว่าวันคืนวันศุกร์นี้จะมีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญออกมามากๆเลยคือตัวเลข non farm payroll ใช่ไหมครับคุณพวรรณครับ
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้เนี่ยมีการประเมินกันคาดการไว้ขั้นต้นเนี่ยว่าจะบวกประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
เดี๋ยวนะคะ คืนวันไหนนะคะ Non-Farm Payroll
Non-Farm ไปแล้วฮะเขาจะเป็นต้นเดือนเท่านั้นเองนะฮะต้นเดือนเป็นของรายเดือน
ไปแล้วนะคะ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ มีพฤหัสที่จะเห็นที่จะถึงคือผู้ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ
ใช่ Initial Jobless Claim นะฮะอันนี้ทุกสัปดาห์
ค่ะ แต่ตัวนี้ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแทบจะไม่ค่อยมีผลกับทองคำเท่าไหร่อะค่ะ
นะฮะยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ
ค่ะ คืออยู่ที่ช่วงไหนไฮไลท์หลักเป็นอะไร ตอนนี้ไฮไลท์หลักมันกลับมาเป็นยูเครนนะคะ
ยูเครนเป็นหลัก แล้วก็รู้สึกสัปดาห์หน้าวันอังคาร
ใช่ค่ะ
18 พุธที่ 19 มีนามีประชุมเฟดใช่ไหมครับคุณพวรรณครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นไฮไลท์ตัวซึ่งเชื่อว่าทองคำจะไม่ย่อลึก เนื่องจากว่าคงจะต้องรอหลังการประชุมของเฟดอีกทีหนึ่งนะคะ
นะฮะก็ต้องดู วันอังคารหน้านะครับ
ค่ะ
เฟดเขาจะมีการลด QE เพิ่มอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่าอย่างไรนะฮะโอ้อันนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับก็ช่วงนี้นะฮะเราต้องติดตามยูเครนเป็นหลักนะครับคุณพวรรณครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องของ ทองคำนะคุณบุรกิจ
ครับ
ทองคำนี่ถ้าเทรดถูกทางนี่กำไรดีมากเลยนะฮะ เรียกว่า